การให้อย่างมีคุณค่าและรับอย่างมีศักดิ์ศรีนะครับยังเป็นแนวคิดสำคัญ การใช้สวัสดิการชุมชนเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนในตำบล สร้างความสามัคคี อันนี้ยังเป็นแนวคิดสำคัญ การใช้สวัสดิการชุมชนในการเชื่อมโยงหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะท้องที่และท้องถิ่นนะครับ ในการสนับสนุนและส่งเสริมระบบสวัสดิการภาคประชาชน อันนี้ยังเป็นหัวใจสำคัญของพวกเรา
วัตถุประสงค์ของวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ รับเกียรติจากคุณครูมุกดาอินทสารครับ ขอเรียนเชิญครับ ปรบมือต้อนรับหน่อยครับ
จุดนะที่เราเดินมานะตั้งแต่นะ10 กว่าปีที่แล้ว ที่จะหาพื้นที่หาที่ยืนให้กับพี่น้องนะที่ถูกต้องนะตามกฎหมายนะใกล้จะมาถึงจังหวะเวลาที่เราจะบอกว่าคืนอำนาจนะคืนนะ การจัดการให้กับนะชุมชนท้องถิ่นได้ดูแลกันเอง เมื่อไหร่ที่เราพร้อมเราสมบูรณ์ที่สุดนะนั่นก็คือนะสิ่งที่เราต้องลุกขึ้นมา สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราต้องมาพบกันวันนี้ หลายท่านมาจากเพชรบูรณ์ไกลมาก หลายท่านข้ามห้วยข้ามดอยมาจากแม่ฮ่องสอนนะคะหลายท่านนะมาจากหลายที่นะคะแต่ละที่มีหัวใจของการที่จะทำอย่างไร ที่จะลุกขึ้นมานะเอาสิ่งที่ดีงามของตัวเองมาแบ่งปัน และจัดระบบให้นะฮะมันสอดคล้องกับสภาวะการปัจจุบัน แล้วก็ต่อสู้กับนะฮะสิ่งที่มันจะเข้ามาหาพวกเราด้วย ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีส่วนที่เอาจากความคิดของพวกเรานะไป ถ้าจะสู้ไปด้วยกันนะสู้ด้วยหัวใจเราไปด้วยกันปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
ชาวชุมชนและแกนนำสวัสดิการทุกท่านนะครับ ผมสุนทรทอดเสียงนะครับ วันนี้ได้รับฉันทามติว่าให้ผมมาช่วยเป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็ดำเนินการไปถึงสิ้นสุดนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณกับทางครูมุกดา นะครับ ขอบคุณกับทางพี่กฤษดา ขอบคุณกับทาง หลาย ๆ ท่านครับที่มาจากกรุงเทพนะครับพี่มนเทียนนะครับ ขอบคุณกับนักแก้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้จัดการ หนุ่ยนะครับ ที่ได้พูดคุยกับพวกเราได้รู้จักกันหมดแล้วเนาะ
แต่การร่างกฎหมายฉบับนี้ว่าด้วยเรื่องการส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยสถาบันนะครับสวัสดิการ ชุมชนระดับตำบลเนี่ย มันเป็นการยากมาก เพราะมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่ทั่วประเทศเนี่ย เกือบ 6,000 กว่ากองทุนเนี่ย แล้วมันมีอยู่แล้วมันทำอยู่แล้ว ทีนี้การร่างเนี่ยมันร่างอย่างไรที่อย่าให้ไปทำลายสิ่งที่ดีที่งามอยู่แล้ว ร่างอย่างไรต้องไปสอดรับกับสิ่งที่พี่น้องทำอยู่แล้ว ไอ้นี่คือสำคัญมากเวลาคณะทำงานยกร่างเนี่ยจะคำนึงถึงหนึ่งเจตนารมณ์เดิมของเราว่าการทำสวัสดิการครั้งนั้นวันละบาทเนี่ยหลักคิดหลักการเจตนารมณ์สำคัญคืออะไร ที่เราเคยมี คำขวัญของเรานะให้อย่างมีคุณค่ารับอย่างมีศักดิ์ศรี แล้วเวลาร่างกฎหมายเนี่ยอย่าทำลายสิ่งที่ดีที่งามเหล่านี้ไป
เราทำสวัสดิการชุมชนมา ถ้าถามว่าจุดเริ่มต้นของเรานั้นเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีไหน เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2540 หลังจากมีภาวะวิกฤต ถ้าใครจำได้นะครับ เรามีพื้นที่ครูไม่กี่พื้นที่ที่ลุกขึ้นมาทำสวัสดิการเพื่อดูแลพวกเราเอง จากนั้นเป็นต้นมานะครับ เราก็เริ่มพัฒนาเริ่มยกระดับตัวเราเองมา วันนี้เรากำลังบอกว่าถ้าเราจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและแข็งแรง เราจำเป็นจะต้องมีกฎหมายนะครับ เราจำเป็นจะต้องมาทำกฎหมายในการรองรับการขับเคลื่อนการทำงานของเรา ถามว่าจริง ๆ แล้วเรามีกฎหมายไหมนะครับ จริง ๆ แล้วเรามีแล้วนะครับ เรามีแล้วเมื่อปี 2550 ตอนนั้นพวกเรามองการไกลไว้แล้วครับว่าทำไมเราต้องไปแก้ไขกฎหมายฉบับนี้เอาเรื่องสวัสดิการชุมชนเข้ามา เพราะว่าถ้ามันไม่มีการแก้ไขขนาดนี้นั้น คนที่จะเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกับเรานั้นเข้ามายาก ท้องถิ่นจะเข้ามายังไง เราอยากให้ท้องถิ่นเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกับเรา แต่ว่าถ้าท้องถิ่นไม่มีฐานกฎหมายมาล้อมรับเลยเขามาไม่ได้
กรอบความคิดหลักที่เราเอามาใช้จับหรือเป็นตีกรอบในการทำร่างฉบับนี้เนี่ย มีอยู่ประมาณสัก3เรื่อง เรื่องที่หนึ่งนี้ก็คือว่ากรอบคิดเนี่ยจะต้องบอกว่าเมื่อมีกฎหมายแล้วเนี่ยมันจะต้องไปรักษา ความดีความงาม ของงานสวัสดิการชุมชนแต่เดิมเอาไว้ให้ได้ กรอบความคิดที่สองก็คือว่า ทำอย่างไรจะให้งานสวัสดิการชุมชนเราเนี่ยมันเกิดระบบมาตรฐาน กรอบคิดที่สามก็คือ ไปยกระดับการทำงานของงานสวัสดิการชุมชนไปสู่ความยั่งยืนให้ได้
เป้าหมายในเรื่องของกองทุนสวัสดิการชุมชนก็คือว่าเราจะขยายเรื่องดีๆอย่างนี้ออกไปทั่วประเทศทุกท้องถิ่นให้เกิดทุกตำบล สร้างสุขทั้งสิ้นอย่างน้อยก็มีคน10 ล้านคนละที่ได้ และสำคัญที่สุดก็คือว่าประชาชนทุกคนก็จะสามารถเข้าถึงโอกาส นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังและเริ่มต้นในเรื่องของสวัสดิการ เรื่องของการจัดสวัสดิการเราไม่ได้บอกว่าเรากัดจัดแค่เรื่องเกิดแก่เจ็บตาย เพราะถ้าถามสวัสดิการที่คนทำสวัสดิการวันนี้เราทำในเรื่องของสวัสดิการที่ไปดูแลทั้งเรื่องของสุขภาพ ทำในเรื่องของการที่แก้ไขปัญหาเรื่องที่ดิน เรื่องภัยพิบัติเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารเรื่องทรัพยากรธรรมชาติผู้ด้อยโอกาสเรื่องวัฒนธรรมบางกองทุนขยับไปทำเรื่องธนาคารความดีและบางกองทุนขยายไปสู่เรื่องของการแก้ไขผู้ด้อยโอกาสทางสังคมทำในเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบทำเรื่องสาธารณะและทำเรื่องสวัสดิการพื้นฐานเกิดแก่เจ็บตาย
ข้อที่3นะครับเป็นประโยคเต็มๆว่าเพื่อกำกับดูแลให้เกิดระบบการบริหารจัดการกองทุนสวัสดิการ ของชุมชนตำบล แบบธรรมาภิบาล
โอเคครับนะครับใส่เรื่องของกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบล
นะครับ ครับข้อที่4ครับ ประโยคเต็มๆเพื่อเปิดโอกาสให้ภาคส่วนต่างๆสามารถเข้า มาสนับสนุนกิจการของกองทุนสวัสดิการของชุมชนตำบล ซึ่งประโยคเดิมตกคำว่าของชุมชนนะครับ
โอเคนะครับ
ข้อที่ 5นะครับเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและสังคมที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันแบบมีส่วนร่วม
วงเล็บ3เนี่ยนะครับธรรมาภิบาลเนี่ยพวกเราเห็นว่าสระอามันตกไปเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรมาก
ครับ
แล้วก็ข้อวงเล็บ6นะครับว่า คำว่ากองทุนเนี่ยถ้าในพรบฉบับเนี่ยจะพูดถึงคำว่าสถาบันนะฮะลองอันนี้เป็นการเสนอว่าลองใช้คำว่าสถาบันมาแทนคำว่ากองทุนตรงนี้ในวงเล็บ6เนี่ยครับตรงนี้